แต่ข้าพเจ้าไม่ได้คุ้นเคยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เป็นไรพรุ่งนี้พระองค์ก็จะเสด็จมาเสวยที่นี่ ท่านเตรียมเครื่องสักการะมาขอขมาพระองค์ก็แล้วกัน ข้าพเจ้าจะนำเอง นางสิริมากลับไปสู่บ้านของตน ในวันรุ่งขึ้นก็จัดเครื่องสักการะต่างๆเช่นดอกไม้ของหอมขาธนียะโภชนียาหารอันประณีตมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่บ้านของนางอุตรา แต่เนื่องจากว่าเธอไม่เคยคุ้นเคยเข้าใกล้กับพระสงฆ์ไม่เคยทำบุญอย่างนี้จึงทำอะไรไม่ถูก แม้แต่จะใส่อาหารลงในบาตรของพระศาสดาและพระสาวกนางก็ทำไม่ได้ อุตราต้องช่วยเหลือจัดแจงให้ทุกอย่าง เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จแล้ว นางสิริมาและบริวารของตนหมอบลงใกล้พระบาทของพระพุทธองค์ เมื่อพระองค์ตรัสถามว่า เป็นความผิดด้วยเรื่องอะไร นางก็เล่าเรื่องทั้งปวงนั้นถวายให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสถามนางอุตราว่า จริงอย่างนั้นหรือ นางอุตรารับสนองพระพุทธดำรัสแล้วเล่าความผิดและการแผ่เมตตาของตน ในขณะที่ถูกราดรดด้วยเนยใสที่กำลังเดือดพล่าน พระศาสดาทรงประทานสาธุการแก่อุตราและตรัสว่า อุตราถูกแล้ว เธอทำอย่างนั้นถูกต้องแล้ว สมเป็นบุตรีของตถาคตผู้สรรเสริญการไม่จองเวร อุตรา บุคคลพึงเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธตอบ พึงเอาชนะคนด่าด้วยการไม่ด่าตอบ พึงเอาชนะคนไม่ดีด้วยการทำความดีให้ พึงเอาชนะคนตระหนี่ด้วยการแบ่งปัน พึงเอาชนะคนพูดหล่อแหละสับปรับ ด้วยการพูดคำจริง พระศาสดาทรงแสดงธรรมโดยปริยายอื่นอีกเป็นอเนก เมื่อจบพระธรรมเทศนา นางสิริมาและบริวารก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ดังนี้แล ภาคผนวกเรื่องอุตตราอุบาสิกา พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเลาะแหละด้วยคำจริง คำดังกล่าวนั้นแปลตามนัยยะแห่งพระอรรถกถาจารย์ บางท่านแปลว่าพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความไม่ดีด้วยความดีเป็นต้นก็มี แต่เมื่อกล่าวโดยใจความก็คงทำนองเดียวกัน คือให้เอาสิ่งที่ดีไปชนะสิ่งที่ไม่ดี เหมือนกับเอาน้ำสะอาดไปชำระสิ่งที่ปฏิกูลโสโครก ความโกรธคือความขุ่นใจขัดเคืองใจเมื่อประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา หรืออนิถารมณ์ เมื่อพุ่งออกมาเป็นอาการประทุษร้ายท่านเรียกว่าโทสะ เมื่อผูกใจโกรธไม่ยอมให้หายไป เป็นอุปนาหะคือความผูกโกรธ เมื่อคิดให้ศัตรูพินาศล่มจมล้มเจ็บเป็นต้นเป็นพยาบาท 1. พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ คนที่โกรธกันมีสาเหตุหลายอย่าง อาจเพียงไม่ถูกตากันเฉยๆที่เรียกว่าสายตาไม่กินกัน พอเห็นกันเข้าก็ไม่พอใจไม่อยากเห็นอีก ไม่อยากพูดด้วยไม่อยากสงเคราะห์เอื้อเฟื้อ เมื่อไม่พอใจสายตาก็แสดงออก สายตาคนนั้นนอกจากจะใช้ในการดูแล้วยังใช้แสดงความรู้สึกอีกด้วย เช่นความรู้สึกเกลียดชังรักใคร่หมั่นไส้ คิดแหนงแคลงใจขยะแขยงและโกรธเป็นต้น เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเห็นดังนั้นก็ไม่พอใจด้วยต่างคนต่างเก่งไม่พูดกัน บางทีถ้าจะถามว่า โกรธกันด้วยเรื่องอะไรก็ตอบไม่ได้ว่าเรื่องอะไร แต่ก็โกรธกัน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่โกรธเสีย อีกฝ่ายก็คงโกรธไปได้ไม่นาน อย่างที่คำพังเพยไทยว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง บางคนโกรธกันเพราะพรรคพวกเขาโกรธ เช่นเมียโกรธใครผัวก็พลอยโกรธด้วย หรือผัวโกรธใคร เมียก็พลอยโกรธด้วยอย่างนี้จึงจะเรียกว่ารักกันจริง ถามว่าโกรธเขาเรื่องอะไร ตอบว่าไม่รู้ เห็นเขาโกรธก็พลอยโกรธด้วย บางคนโกรธกันเพราะผลประโยชน์ขัดกัน อันนี้สำคัญและทำให้คนเกลียดชังกันได้นาน เมื่อผลประโยชน์ลงรอยกันได้ความโกรธก็หายไป ความจริงเราโกรธเขาเกลียดชังเขา แต่ตัวเราเองนั่นแหละที่ต้องเดือดร้อนก่อนเขาหรือมากกว่าเขา ยิ่งถ้าเขาเฉยๆไม่โกรธตอบ เราก็จะต้องเดือดร้อนข้างเดียว เขาสบายกายสบายใจ เราเอาความโกรธเขามาทำลายความสุขของเราเอง มันเกิดขึ้นในตนแล้วก็ทำลายตนของผู้นั้นท่านจึงสอนไม่ให้เราทำลายตนเอง โดยยอมให้ความโกรธมีอำนาจเหนือ เมื่อเรารู้สึกเกลียดชังศัตรูของเรา ก็แปลว่า เรายอมให้ศัตรูมีอำนาจเหนือเราโดยไม่รู้ตัวเป็นต้นว่า มีอำนาจเหนือการนอนของเรา การเจริญอาหารของเรา ความดันโลหิตของเรา สุขภาพของเราและความสุขของเรา ศัตรูของเราจะกระโดดโลดเต้นด้วยความยินดีอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเขาทราบว่า ตัวเขาเป็นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ทรมานและเจ็บใจอย่างไรบ้าง ซึ่งดูคล้ายกับว่าเขาได้แก้แค้นเราในทางอ้อมดีๆนี่เอง ความเกลียดชังของเราไม่ได้เป็นอันตรายแก่ศัตรูของเราเลย แต่ความเกลียดชังนั้นจะหันมาเล่นงานเราและเปลี่ยนวันคืนของเราให้กลายเป็นนรกไป ถ้ามีบุคคลใดซึ่งเห็นแก่ตัวพยายามที่จะเอารัดเอาเปรียบท่าน ท่านจงเลิกคบค้าสมาคมกับบุคคลผู้นั้นแต่อย่าพยายามที่จะแก้แค้น เพราะเมื่อท่านต้องการที่จะแก้แค้นผู้ใด มันหมายถึงว่า ท่านจะต้องรู้สึกเจ็บใจในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รู้สึกอย่างไรเลยผู้ที่อยู่ในอาการโกรธแค้นจะทำให้เกิดโรคโลหิตดันสูง และถ้าอาการโกรธแค้นนั้นเกาะแน่นอยู่ในใจโดยไม่รู้จักหาย เขาผู้นั้นก็จะกลายเป็นโรคโลหิตดันสูงชนิดเรื้อรังและจะเป็นโรคหัวใจพิการในอันดับต่อไป วิธีอันแน่นอนในอันที่จะอภัยโทษและลืมความโกรธแค้นต่อศัตรูของเราก็คือว่า ฝังจิตฝังใจในวัตถุประสงค์ของเรา ให้อยู่เหนือกว่าตัวของเราเอง เมื่อเป็นเช่นนี้การสบประมาทและความเกลียดชังซึ่งเราเผชิญ ก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกอย่างไร เพราะเรานั้นไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นนอกจากวัตถุประสงค์ของเรา ท่านจะเห็นว่า ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมไม่ว่าวิชาการใด ย่อมเห็นพ้องต้องกันว่า ความโกรธเป็นอันตรายแก่ตนเองเป็นภัยแก่ผู้อื่นจึงต้องเอาชนะมัน เอาชนะด้วยความไม่โกรธ จิตโกรธเกิดขึ้นเอาชนะด้วยจิตไม่โกรธ คนอื่นโกรธเรามาเอาชนะด้วยการไม่โกรธตอบ เมื่อเราเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้ พระพุทธเจ้าเองไม่เคยทรงโกรธใครแม้เขาจะให้ร้ายป้ายสีพระองค์ถึงกับลงมือทำร้าย แต่ว่าพระองค์ก็ไม่เคยโกรธตอบไม่เคยคิดประทุษร้ายคนเหล่านั้นก็แพ้ภัยตนเองประสบเคราะห์กรรมจากเหตุที่เขาหว่านไว้ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ การที่เราไม่โกรธตอบนั้นเขาจะกลับดีกับเราหรือไม่ก็ตาม แต่ถือว่า เราชนะแล้ว หรืออย่างน้อยก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าเราไม่โกรธตอบแล้วทำความดีกับเขาเพิ่มมากขึ้นอีกตามโอกาส ก็เชื่อได้ว่าต้องชนะแน่ ดังเช่นนางอุตตราอุบาสิกาได้เอาชนะนางสิริมา